สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาฝึกโยคะนะคะบรรเทาอาการท้องอืดนะคะแล้วก็ช่วยขับลมในช่องท้องนะคะ หลายๆคนนะคะจะมีอาการท้องอืดนะคะบางคนอาจจะเป็นบ่อยบางคนอาจจะแบบนานๆทีนะคะ อย่างหนึ่งที่อยากให้ลองสังเกตนะคะก็คือสังเกตอาหารที่เราทานด้วยนะคะบางทีเราไม่ไม่ถูกกับอาหารชนิดนั้นแหละ อย่างเก๋เนี่ยจะไม่ถูกกับฝรั่งคือเก๋จะทานฝรั่งไม่ค่อยได้ทานได้เต็มที่หนึ่งชิ้นแต่ว่าถ้าทานสักสองสามชิ้นจะเริ่มรู้สึกแบบเสียดเสียดอยู่ที่กระเพาะอาหารอย่างเงี้ยเก๋ก็จะพยายามไม่ทานหลีกเลี่ยงอาหารที่ทำให้เราท้องอืดนะคะหรือว่าบางคนก็จะมีอาการท้องอืดช่วงตื่นนอนตอนเช้าเพราะว่าเรามีลมค้างอยู่ในท้องใช่ไหมคะช่วงกลางคืนแต่ว่าพอตอนนอนเนี่ยร่างกายเราไม่ได้ขยับ ก็คือเหมือนนอนนิ่งๆลมมันก็ไม่รู้จะออกไปทางไหนเนาะมันก็จะยิ่งผลิตลมมากขึ้นมากขึ้นพอเช้ามาเนี่ย ก็จะรู้สึกแน่นท้องมาก ก็เราก็สามารถฝึกโยคะชุดนี้ได้เลยนะคะหลังตื่นนอนนะคะมันจะช่วยขับลมแล้วก็ ช่วยระบายด้วยนะคะในเรื่องการขับถ่ายได้ด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะเริ่มจากท่าวัชราสนะนะคะท่านั่งเพชรท่าง่ายๆนะคะที่เราเห็นกันบ่อยๆเลยก็คือนั่งบนส้นเท้า หลายๆคนนั่งไม่ได้นะคะนั่งจะรู้สึกเจ็บเข่าหรือว่าคนที่ตึงมากก็จะนั่งแล้วจะอยู่ประมาณอย่างเงี้ยนะคะก็แนะนำให้แยกเท้าออกนิดนึงนะคะแยกเข่าออกแยกเท้าออกแล้วเอาบล็อกไว้ใต้สะโพก เอาความสูงที่เรานั่งได้นะคะอันนี้ก็จะช่วยเซฟหัวเข่าเราด้วยนะคะ นั่งหลังตรง ยืดอกขึ้นจริงๆท่านี้นะคะแนะนำให้ฝึกตอนหลังรับประทานอาหารก็ได้นะคะหลังมื้ออาหารเพราะว่าสังเกตว่าพอเรานั่งนะคะแนวตรงๆอย่างเงี้ยระบบการย่อยเนี่ยมันจะดีขึ้นด้วยเพราะว่ามันก็คือเป็นแนวตรงใช่ไหมคะอาหารมันก็จะค่อยลำเลียงลงมาด้านล่าง รวมถึงลมที่มันแน่นๆด้วยนะคะมันก็จะลำเลียงลงไปด้านล่างนะคะ ค่ะยืดหลังตรงหลับตาเบาๆค่ะสักครู่นึงค่ะ หายใจลึกๆยาวๆค่ะ ค่ะค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆค่ะ ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นท่าเด็กนะคะใครไม่ใช้บล็อกแล้วเอาบล็อกออกได้นะคะ เราจะพับตัวก้มลงมาค่ะสะโพกยังติดส้นเท้าอยู่ถ้าได้
หน้าผากวางพื้นค่ะแขนวางข้างลำตัว หัวไหล่ผ่อนคลายค่ะ ท่านี้มันก็เหมือนเราได้เอาท้องนะคะลงมากดกับหน้าขาตัวเอง สติอยู่ที่ลมหายใจ หายใจเข้าขึ้นค่ะ ค่อยๆ
ยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นท่าโยคะมุทรานะคะ เป็นท่าที่เราใช้นวดช่องท้องนะคะ เราจะกำนิ้วโป้งนะคะ ไว้ด้านในอย่างนี้นะคะ กำหลวมๆไม่ต้องกำแน่นนะคะ ให้ข้อต่อข้อแรกตรงนี้ยื่นออกมานิดนึงนะคะ สองข้าง อ่ะ กำสองมือ เสร็จแล้วเอามือวางที่หน้าขา อ่ะ แปะหน้าขาเลย ให้ชนกับหน้าท้องนะคะ เป็นส่วนที่ อ่า เป็นส่วนที่มุม เป็นมุมตรงนี้นะคะ ด้านนิ้วโป้งชนกับหน้าท้อง มือห่างกันเล็กน้อยได้นะคะ ประมาณ ประมาณกึ่งกลางหน้าขา มือก็จะอยู่ประมาณขอบขอบท้องล่างสองฝั่งอย่างนี้นะคะ ค่ะ หายใจเข้าค่ะ ยืดหลังยาวๆค่ะ หายใจออกยาวๆค่ะ ไล่อากาศออกมาจากท้องนะคะ เก็บท้องเข้าไป ท้องยุบแล้วค่อยๆพับตัวก้มลงมา
หน้าผากวางพื้นค่ะ ถ้าบางที เอ่อ บางคนมีลมอยู่ในท้องนะคะ อาจจะรู้สึกลมคึกคลักคึกคลักอยู่ในท้องนะคะ หายใจประมาณอกได้นะคะ ไม่กลั้นหายใจ หายใจเข้าขึ้นค่ะ
หายใจออกลดมือลงค่ะ ต่อไปเหยียดขาออกมาด้านหน้าค่ะ ค่ะ แล้วตั้งเข่าขวาขึ้น เอาเท้าขวาค่ะ ข้ามขาซ้ายค่ะ เหยียบเต็มฝ่าเท้านะคะ ท่านั่งบิดลำตัวนะคะ ท่านี้ก็จะได้นวดท้องอยู่แล้วนะคะ บิดลำตัวก็เหมือนได้กระตุ้นการทำงานของอวัยวะในช่องท้องด้วยนะคะ เหยียดแขนซ้ายขึ้นมาด้านบน หายใจเข้าค่ะ ยืดหลังขึ้น หายใจออกเอาศอกซ้ายค้ำเข่าค่ะ ค้ำไม่ได้ ถ้าค้ำไม่ได้ก็คือเอาดันไว้แค่นี้พอนะคะ พยายามอย่าให้ไปดันอยู่ที่ข้อศอกแบบนี้นะคะ มันจะยิ่งทำให้ข้อศอกเราแอ่นนะคะ พยายามดันเข้าไปลึกๆ ใครจับขาด้านล่างได้จับ ใครจับไม่ได้ก็ค้ำค้างไว้ มือขวาวางด้านหลังกึ่งกลางสะโพกค่ะ จังหวะหายใจออกค่อยๆบิดลำตัว หายใจออกคือท้องยุบก่อนนะคะ แล้วบิดลำตัวมองข้ามไหล่ขวา ค่ะหันกลับค่ะปล่อยมือออกค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะตั้งเข่าซ้ายขึ้นเอาเท้าซ้ายข้ามขาขวาค่ะ ยกแขนขวาขึ้นมาค่ะยืดหลังขึ้นแล้วเอาศอกขวาค้ำเข่าซ้ายค่ะพยายามค้ำเข้ามาลึกๆเอามือขวาจับ ขาด้านล่างใครจับไม่ได้ค้ำไว้แค่นี้ แล้วมือซ้ายวางด้านหลังค่ะ หายใจออกค่ะบิดตัวมองข้ามไหล่ซ้าย หายใจออกค่ะท้องยุบแล้วค่อยบิดไปค่ะ ระหว่างนี้หายใจเข้าออกปกติ ให้หน้าท้องขยับค่ะนวดไปกับขาตัวเอง ค่ะหันกลับค่ะปล่อยมือออกค่ะ ต่อไปท่านั่งพับตัวก้มค่ะเหยียดขาออกนะคะ กระดูกรองนั่งสองข้างอยู่ที่พื้นยืดหลังขึ้นตรงๆใครยังไม่ได้งอเข่านิดนึงนะคะ หายใจเข้ายกมือพนมสูงค่ะ หายใจออกค่ะยืดตัวก้มลงมาจับปลายเท้า หายใจยาวๆไว้ค่ะ จังหวะหายใจออกอย่าลืมเก็บท้อง หัวไหล่ผ่อนคลายนะคะ หายใจเข้าขึ้นค่ะยกมือพนมสูง หายใจออกค่ะลดมือลงค่ะ ต่อไปเป็นท่านอนหงายนะคะ ค่ะดึงเข่าขวาเข้ามากอดค่ะแนบลำตัว หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะยกศีรษะชิดเข่า ท่านี้ก็เห็นเห็นเลยนะคะได้นวดช่องท้องนะคะขับลมแน่นอนนะคะ ค่ะลดลงค่ะเอาเท้าขวาค่ะวางบนหัวเข่าซ้ายค่ะ มือซ้ายวางบนหัวเข่าขวาจับขาขวาไว้แล้วเหยียดแขนขวาออกระดับไหล่ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะกดเข่าลงซ้ายค่ะ แล้วค่อยหันหน้ากลับขวา ค่ะ ขึ้นยกขาขึ้นกลับมา เปลี่ยนข้างค่ะ กอดเข่าซ้ายค่ะ แนบลำตัว หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ ดึงเข่าเข้ามาชิดอก แล้วยกศีรษะขึ้นมาหาเข่า แล้วหายใจเข้าออกปกติ ค่ะ ลดลงค่ะ เอาเท้าซ้ายค่ะ วางบนหัวเข่าขวาค่ะ มือขวาจับขาซ้าย แล้วเหยียดแขนซ้ายออกระดับไหล่ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ กดเข่าลงขวา หันหน้ากลับซ้ายค่ะ หายใจออกยาวๆ ท้องยุบ ค่ะ ขึ้นค่ะ ต่อไปกอดเข่าสองข้างค่ะ แนบลำตัว หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ ยกศีรษะชิดเข่า
ดึงหน้าขาลงมานวดท้องค่ะ และหายใจเข้าออกปกติ
ค่ะ ลดลงค่ะ เหยียดแขนขึ้นเหนือศีรษะค่ะ ข้างใดข้างหนึ่ง แล้วตะแคงตัวไปข้างนั้น แล้วค่อยเอามืออีกข้าง ค่อยๆดันตัวยกตัวขึ้นนั่งช้าๆค่ะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะ เป็นท่า ง่ายๆนะคะ ที่นำมาฝากกันนะคะ ช่วยในการ บรรเทาอาการท้องอืดนะคะ แล้วก็ช่วยขับลมด้วยนะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อทุกคนนะคะ ถ้าชอบนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ โยคะ KaeKae Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ